ค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมดิฉันก็อยู่กับขบวนของสภาสตรีของอำเภอเบตงนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีการจัดแฟนซีนะคะ ก็มีมากมายนะคะ อย่างขบวนตอนนี้นะคะที่เราเดินอยู่นะคะ ก็เป็นขบวนของบ่าวสาวนะคะ เป็นการแห่ขันหมากของประเพณีของชายแดนใต้ของเรานั่นเองนะคะ ก็มีทั้งขบวนของทางมุสลิม แล้วก็ทางของ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับกลุ่มสภาสตรีอำเภอเบตงค่ะ และด้านข้างของดิฉันนะคะ ท่านเป็นประธานของสภาสตรีของอำเภอเบตงค่ะ ท่านรวิวรรณมงคลประจักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้ท่านเล่าความเป็นมาของสภาสตรีของอำเภอเบตงหน่อยค่ะ
ค่ะ สภาสตรีของเราในอำเภอเบตงนี้เราก่อตั้งตั้งแต่พ.ศ. 2544 ค่ะ ได้รับความสนับสนุนจากองค์กรต่างๆ ทั้งหมดมี 15 องค์กรนะคะค่ะ
ค่ะที่มาร่วมในวันนี้ใช่ไหมคะมีองค์กรไหนบ้างคะที่มาร่วมในวันนี้
ในวันค่ะ มีกรมทานน้ำทิพย์
ค่ะ
แล้วก็อะไรยะลมนะคะ
ค่ะ
ตาเนาะค่ะ แล้วอายเวง
ค่ะและท่านผู้ชมคะอีกหนึ่งขบวนนะคะนั่นก็คือ
แล้วก็สมาคมฮอกเกี้ยนสมาคมฮักกาสมาคมคลองศรีสัมพันธ์
ของกลุ่มพลังสตรีจาก ตาน้องเมโรนะคะ ซึ่งได้เข้ามาร่วมกับทาง
สมาคมกองซิว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายๆสมาคม
บำรุงราษฎร์ค่ะ ทั้งหมด 15 ค่ะค่ะ
ที่มาร่วมทั้งหมด 15 องค์กรด้วยกันนอกจากนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของชุดเต็มร้อย
แต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มร้อยนะคะ ค่ะ
และก็มีขบวนของจีนด้วยเช่นกันนะคะ
จุดประสงค์เพื่อจะให้รวมจุดประสงค์ที่หลักๆนี้จะให้มารวมพลังกันนะคะ
ในวันนี้ใช่ไหมคะและสำหรับกิจกรรมในวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ตอนมันจะมีเดินพาเหรดเสร็จแล้วก็มาแข่งกีฬาพื้นบ้านนะคะ
ท่านผู้ชมคะอีกหนึ่งขบวนนะคะ นั่นก็คือเป็นขบวนของกลุ่มพลังสตรีจากตาน้องเมเราะนะคะ ซึ่งได้เข้ามาร่วมกับทางสภาสตรีของอำเภอเบตงด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของชุดของอรม ของจังหวัดยะลานะคะ หรือว่าชุดอาสารักษาหมู่บ้านของอำเภอเบตงนะคะ
ก็อยากจะบอกให้สตรีทุกๆคนนะก่อนอื่นที่จะมาช่วยเหลือสังคม แล้วก็ต้องดูแลครอบครัวของเราให้ดีก่อนค่ะต้องให้ส่งดูแลลูกๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองให้ด้วยสุขภาพในพวกนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ พลังสตรีเต็มร้อย
ท่านผู้ชมนอกจากกลุ่มตาเนาะแล้วนะคะเรายังมีกลุ่มสตรีสมาคมฮักก้านะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มาร่วมเดินด้วยนะคะ แต่งตัวค่อนข้างจะสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็จะมีในส่วนของแฟนซีนะคะ ชาวมองโกเลียนะคะ แล้วก็มาสู่แต่งชุดชาวจีนนะคะ แล้วก็แฟนซีเสื้อบาติกค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งกลุ่มนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาร่วมกับเรานะคะ นั่นก็คือกลุ่มครูสตรีสพทยล3ค่ะ ก็วันนี้ไม่ได้มีแฟนซีอะไรนะคะ มาแต่ตัวอย่างเดียวค่ะ กับเสื้อสีชมพูนะคะสำหรับคณะครูของโรงเรียนในอำเภอเบตงค่ะ สตรีสมาคมกล่องซิ่วกลุ่มสมาคมสตรีกล่องซิ่วนะคะ ก็มาร่วมด้วยนะคะในวันนี้ ค่ะแต่งตัวแฟนซีนะคะ มาจากประเทศเกาหลีเลยทีเดียวค่ะโบกมือข้างบนหน่อยค่ะ ค่ะ ก็ตามมาด้วยขบวนนะคะ ก็แต่งเสื้อสีชมพูด้วยเช่นกันนะคะท่านผู้ชม โบกมือข้างบนหน่อยค่ะโบกมือกับกล้องข้างบนหน่อยค่ะ วันนี้ไอเวงมาด้วยคอนเซปต์อะไรคะ
มันจะมีขบวนพาเหรดของเราก็เป็นคอนเซปต์ของเรามันจะมีเน้นถึง สามวัฒนธรรมค่ะวัฒนธรรมจีนแล้วก็ของไทย จะมีกองยาวของไทยนะคะแล้วก็ของมุสลิมก็มีบุงาซีเละค่ะ กระบวนบุงาซีเละของสตรีอายเวงเนี่ยค่ะก็จะเน้นความสวยงามแล้วก็เน้นจาก ของธรรมชาติมาจากบ้านเราค่ะอย่างเช่นต้นกล้วยแล้วก็บุง ใบพลูนะคะเราจะเน้นความสวยงามแล้วก็งานฝีมือ
กลุ่มสตรีสมาคมคลองศรีสัมพันธ์นะคะ ก็มาร่วมด้วยเช่นกันนะคะ ก็มาในชุดซูสีไทยเฮาค่ะท่านผู้ชมในวันนี้ ซูสีไทยเฮานะคะ มาค่อนข้างจะหลากหลายเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลองศรีสัมพันธ์นะคะ ฮาวายนะคะ ตามมาด้วยขบวนฮาวายไนท์นะฮาวายนะคะ ค่ะ ก็ค่อนข้างจะมาหลายชุดทีเดียวนะคะสำหรับสมาคมคลองศรีสัมพันธ์นะคะ สมาคมบำรุงราษฎร์ค่ะท่านผู้ชมมาด้วยชุดสีฟ้านะคะในวันนี้ กองร้อยตชด445ค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ จากแม่บ้านของตชดนี่เองนะคะ ก็มานำขบวนด้วยรถนะคะ ค่ะคุณแม่กำลังอุ้มลูกนะคะ ค่ะตามมาด้วยกลุ่มสตรีชุมชนเทศบาลเมืองเบตงค่ะก็วันนี้นะคะทั้งเทศบาลเลยนะคะและทุกชุมชนนะคะก็ร่วมกันส่งพลังสตรีเข้ามาร่วมนะคะก็มี ขบวนนางนพมาศนะคะในวันนี้เข้ามาร่วมด้วยนะคะรวมทั้งวัฒนธรรมของชาวจีนชาวมุสลิมแล้วก็ ขบวนพาเหรดนะคะของมุสลิมนะคะในชม ก็หลากหลายชุมชนนะคะที่ชำร่วยในงานแต่งงานนะคะ ค่ะและตามมาด้วยชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรของอำเภอเบตงค่ะ ก็มาด้วยชุดไทยนะคะ ในวันนี้ทางสภาสตรีของอำเภอเบตงได้มีการเตรียมในส่วนโอท็อปมีอะไรมาบ้างคะ
ค่ะวันนี้เราเตรียม ในเรื่องของศูนย์บริการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนครบวงจร แล้วก็
ค่ะ
เครือข่ายโอท็อปของเรานะคะ ซึ่งเรานำโอท็อปมาบริการแสดงและก็จำหน่ายสินค้ากันนะคะ วันนี้มากมายหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นทางนี้นะคะ ซึ่งมี ส้มแขกมีหลายอย่างนะคะ กาแฟโบราณซึ่งเป็นกาแฟของเบตงแท้ๆเป็นที่นิยมชมชอบของตลาด แม้กระทั่งต่างประเทศนะคะเขาก็มาดำเนินการมาส่ง มารับซื้อของเราไปจำหน่ายนะคะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับขบวนของแม่บ้านตำรวจกองร้อยตำรวจของอำเภอเบตงนะคะก็ตามมาด้วยสู่ชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอเบตงค่ะคงคอนเซปต์ของเงาะป่าเลยทีเดียวนะคะของจังหวัดยะลาค่ะสวยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม สวยๆหน่อย เดียวนะคะสำหรับขบวนของลูกเสือชาวบ้านค่ะ ก็มีการแต่งแฟนซีนะคะมาร่วมกัน และตามด้วยขบวนพาเหรดเสื้อสีชมพูค่ะ ข้างบนได้เลยค่ะบ๊ายบายข้างบนได้เลย และอีกหนึ่งตำบลที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะคะก็จากตำบลไอเยเวงค่ะก็ตามมาด้วยขบวนของชุดไทยๆนะคะและก็มาเป็นขบวนของมุสลิมนะคะก็คงคอนเซปต์ของขบวนบ่าวสาวอีกเช่นกันนะคะ
ดิฉันนางรวีวรรณมงคลประจักษ์ประธานสภาสตรีอำเภอเบตง ในนามของคณะกรรมการสภาสตรีอำเภอเบตง และกลุ่มองค์กรสตรีทุกองค์กรในอำเภอเบตง ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแสดงพลังสตรีเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2552 ในวันนี้
พี่น้องกลุ่มสตรี อำเภอเบตงที่เคารพท่านนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วม งานแสดงพลังสตรีเนื่องในวัน สตรีสากลประจำปี 2552 ในปีนี้ ซึ่งสตรีสภาสตรีอำเภอเบตงได้จัดมีขึ้น เพื่อแสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่ ของสตรีที่มีค่าและมีคุณภาพทำให้วันนี้สตรีได้มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ในการทำงานร่วมกันนั้น โดยวัตถุประสงค์ที่กล่าวรายงานจะเห็นว่ามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมเผยแพร่บทบาทของสตรีในสังคมเป็นอย่างมากในการที่จะช่วยกันสร้างสรรค์จรรโลงพัฒนาประเทศชาติโดยเฉพาะอำเภอเบตงนั้นผมได้เห็นถึงความสมานฉันท์ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดจนบุญญาบารมีแห่ง องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและอำนาจของคุณงามความดีที่ท่านได้ปฏิบัติ จงคุ้มครองมวลสตรีทุกท่านตลอดจนครอบครัวให้มีความสุขมีความเจริญตลอดไปสวัสดีครับ
ข้าพเจ้าขอให้คำมั่นสัญญาว่า
ขอให้คำมั่นสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำหน้าที่เป็นแม่
จะทำหน้าที่เป็นแม่
ให้การอบรมเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี
ให้การอบรมเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี
และจะดูแลครอบครัว
และจะดูแลครอบครัว
ให้ร่มเย็นเป็นสุข
ให้ร่มเย็นเป็นสุข
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะรักษาเอกลักษณ์
จะรักษาเอกลักษณ์
ของความเป็นสตรีไทย
ของความเป็นสตรีไทย
ที่ดีไว้ยิ่งขึ้น
ที่ดีไว้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะฝึกฝนตนเอง
จะฝึกฝนตนเอง
ให้มีความรู้
ให้มีความรู้
ความสามารถยิ่งขึ้น
เราจะมีการแข่งขันนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ร่วมถ่ายรูปกันก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ไปซื้อขนมนะคะที่คุณตุ๊กได้นำมาขายนะคะ แล้วก็ไปรับประทาน อาหาร 9:30 น.แล้วเราก็จะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าฝาชี ทำยังไงคะเนี่ย
อ่า ฝาชีนี่คือทำจากริบบิ้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็คือว่าเราเพื่อความเก๋หรือไม่ก็เราก็ป้องกันพวก อะไรอ่ะขี้จิ้งจกพวกแมลงอะไรนี่ลงไป
อ๋อคือ
เอาเชียร์กลุ่มใครกลุ่มมัน ห้ามใช้มือนะครับ ตีไปข้างหน้านะครับไม่ใช่ตีไปด้านข้างการช่วยเช็คด้วยนะครับว่าใคร
เป็นยังไงคะทำยังไง
อันนี้ทำจากมือนะคะ ก็คือว่าเราจะเป็นแบบ handmade กันคือว่าเราจะใช้เป็นพวกคริสตัลแล้วก็ลูกปัดอะไรพวกเนี้ยอย่างชิ้นนี้ก็ลูกปัดเยอะหน่อยก็750นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เรียกถึงเส้นชัย ตีเข้าไป
ที่เรียกว่าเป็นกาแฟโบราณไงคะ
อ๋อเพราะคนตำกับมือก็เลยเป็นกาแฟโบราณโอ้ยละเอียดมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมพอๆกับกาแฟปัจจุบันนี้เลยนะคะ
ใช่
ก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สินค้าอยู่ที่ทาน้ำทิพย์นะคะ
ค่ะ
มีกล้วยฉาบค่ะกล้วยฉาบ
มี กล้วยฉาบ
อันนี้คือกล้วยฉาบของ
อ๋อนี่มีรสเผ็ดด้วย
อันนี้รสเผ็ดรสปาปริก้า และก็นี่รสหวานค่ะไม่ใช่อันนี้จะเป็น
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของจากชุมชนของเราค่ะเป็นกล้วยคือเราจะส่งเสริมตรงนั้นค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นวัตถุดิบของในหมู่บ้านของเราค่ะ
วัตถุดิบซึ่งปลูกในหมู่บ้าน
เรื่อง หมู่บ้านเองค่ะ
ละ1 ฟอง โดยผู้เล่นนะครับเป็นผู้โยน1 คนผู้รับ1 2 3เอาโยน ไม่ครับโยนไปอย่างไหนที่ไข่ยังอยู่กับที่ เอา เหลือกี่ลูกครับเหลือกี่ลูก เหลือกี่ลูก เอากองเชียร์ช่วยกันเชียร์เร็วเราจะเข้าที่หนึ่งที่สองแล้วโยน เอา
น้ำส้มแขก ชิม อันนี้เป็นส้มแขกกวน อ๋อทำยากไหมคะ
เป็นยาด้วยสมุนไพร
นี่เหรอคะ อ๋อลดความดันเบาหวาน
เอาแบบสดแบบนี้ไงเอาแบบสดแล้วก็มาหั่นแล้วก็ล้างสะอาดแล้วก็ตากแดด
นี่เหรอคะจากส้มแบบนี้อ๋อ
นี่ลูกเล็กไง
นี่คือผลส้มแขกค่ะท่านผู้ชม ใครยังไม่รู้จักอยู่ในเมืองอาจจะไม่รู้จักนะคะ ลูกมันคล้ายๆมังคุดเลย
เอาที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับมาถึงส่งมานั่งเลย เอาครับสุกแล้วนั่งครับ อย่าให้แตงหล่นนะครับวิ่งช้าตัวใหญ่วิ่งช้าเร็วเร็ว คือวิ่งไล่เตะผัวแล้ววิ่งเร็วจัง เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ครับ กลุ่ม B กลุ่ม A เสร็จไปแล้วกลุ่ม B ที่เหลือ7กลุ่มครับ มาไปเร็ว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  ไปเลย อีกทีเดียวถ้าคุณผิดก็คือผิด เอาเช็ค
อีกหนึ่งชุมชนนะคะนั่นก็คือชุมชนแกรนวิวค่ะ เป็นน้ำผลไม้
ค่ะเป็นน้ำผลไม้มีน้ำตะไคร้แล้วก็น้ำดอกอัญชันน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูม ค่ะ
120 บาทค่ะ
มีการ120 บาทด้วยเอาเลยค่ะเอาเลย
ค่ะ
เอาไปครับเอาไป เอาไปครับรอบนี้ฟาวรอบนี้ฟาว